อืม เออ อืม เออพวกโจรจับมันเอาไว้ ทำไมถึงมีสไลม์โผล่มาในเมืองได้นะ นั่นไง จับมันเอาไว้ ตามมันไปอย่าให้มันหนีไปได้ มันหายไปแล้ว หามันให้เจอถึงแม้มันจะเป็นแค่สไลม์มันก็ยังทำร้ายพวกเด็กๆได้อยู่ดีครับท่าน
ครับท่าน คิว คิว
เอ๊ะสไลม์งั้นเหรอ ไม่ข้าไม่เห็นมันนะ อ๋อยินดีต้อนรับคุณลูกค้า ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักนะเล็กหน้า เอาละได้เวลาทำงานแล้ว
เอ๊ะ คิว นั่นมันอะไรนะ สไลม์งั้นเหรอ คิว เจ้าจะต้องเป็นตัวที่พวกยามตามหากันให้วุ่นแน่เลย คิว ว้าวใจเย็นๆนะ ฮะ เจ้าบาดเจ็บอยู่งั้นเหรอ คิวรอแป๊บหนึ่งนะ เอาละ ข้าได้ยินมาว่าสไลม์รักษาตัวเองได้ตอนที่กินน่ะ คิว โอ้เจ้ากลัวข้าอยู่งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะวางไว้ตรงนี้นะ โอเคไหม คิว เอ๊ะ คิว เจ้าจะต้องเหนื่อยเอามากๆเลยใช่ไหมเนี่ย เจ้าชอบแซนด์วิชมากเลยใช่ไหมล่ะ คิว ยินดีต้อนรับคุณลูกค้า <laughs>